ใครจะรู้ว่าท้องนากล้าสร้างในพล เพราะความขัดสน ปั้นโคลนจนเป็นทหาร ก็เป็นไปแล้วเขาเป็นด้วยจิตวิญญาณ ตั้งปณิธาน ชีวิตให้เดินตามรอยพ่อ จากท้องนา แม่จะไม่ต้องเป็นห่วง ลูกเป็นผลพวง แห่งความอดทนไม่ท้อ ทองแท้ไม่กลัวไฟ กลัวตายไม่ใช่ลูกพ่อ ทำการใหญ่สานต่อ ปกปักรักแผ่นดินไทย คือนายพลคนกล้า เลือดอโยธยาเข้มข้น คือทอทหารอดทน ที่ปกครองลูกน้องด้วยหัวใจ ทั้งรวมทุกข์รวมสุข ร่วมฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตาย เขาคือลูกผู้ชายที่หาได้ยากเย็นในแผ่นดิน คือนายพลคนกล้า เลือดอโยธยาเข้มข้น คือทอทหารอดทนที่ปกครองลูกน้องเลยหัวใจ ทั้งรวมทุกข์รวมสุข ร่วมฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตาย เขาคือลูกผู้ชายที่หาได้ยากเย็นในแผ่นดิน ใครจะรู้ ว่าท้องนากล้าสร้างในพล ถึงแม่แดดฝน สาดโคลนให้เปื้อนมนทิน ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟ ไม่มอดไม่สิ้น
ความกล้าหาญจะไม่มีวันดับสิ้น กับนายพลคนกล้า พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน
เราชีวิตเราก็ผ่านมาถึงขั้นนี้แล้ว รับราชการก็มาจนถึงที่สุดแล้ว ก็ขอฝากงานให้กับแผ่นดินขอทำคุณให้กับแผ่นดินผมตั้งหลักอย่างนี้เลยเพราะนั้นอะไรที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ผมจะไม่ยอมเลยนะครับใครมาถามว่าเอ๊ะเป็นข้าราชการประจำทำไมอย่างนี้ผม ขอทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน
เห็นใจพี่น้องเราที่มาลำบากอยู่ตรงนี้ค่ะแม่น้อยก็เลยก็เลยซื้อมาให้เพราะฉะนั้น
อ่า ใช่ อ่า ช่วยกันประหยัด
ถึงแม้จะเป็นคนรวยหรือคนจนที่บริจาคมาเนี่ย
ค่ะ
พวกเราก็ต้องใช้แล้วก็ดื่มอย่างมีคุณค่าที่สุดทุกหยดนะคะมีความหมาย น้ำเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเลยเนี่ยลองคิดดูสิคะ
ค่ะ
เราวันหนึ่งเรากินแล้วเหลือไว้สักครึ่งขวดแล้วเราก็ทิ้งไป
อ่า จะได้
พอถึงวันหนึ่งเราไม่มีกินเลยเนี่ย
อ่าทำไงดี
อันเนี้ย แล้วเราจะนึกถึงใช่เราจะคิดถึงเลยน้ำครึ่งขวดที่เหลือ
ก็จบเลย แล้วอีก เอ่อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำพี่น้องต้องเก็บไว้ในที่ร่มนะคะเพราะเดินดูอ่าบางเต็นท์น่ะ
ใช่ค่ะ
เอาวางตากแดดน้ำที่โดนแดด
ใช่
มันเกิดอันตรายนะขวดพลาสติก
ค่ะอย่าให้ขวดร้อน
เก็บ อ่าเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ
ใช่ค่ะใช่
อ้าว
มีรายนามผู้บริจาคมาใช่ค่ะ
ของด่วนเข้ามานะคะรายนามผู้บริจาคคุณสิริขวัญพันปาอำเภอพานทอง สองพัน บาท กลุ่มรวมพลังรักชาติอ๋ออันนี้อ่านให้แล้วไม่ออกนามสี่สิบบาท อาม่าอาม่าอาม่ามาเองงานนี่อาม่าบอกอ้าว่าช่วย ไม่ต้องออกนามบอกว่าอาม่าหนึ่งพันบาท นี่โอ้อันนี้ให้อ่านเลย
ป้าวิ ป่าวิเชียร
ป๋าวิเชียรบ้านไทยล้านนาพัทยามะนาวผงโอวัลตินเยอะไปหมดเลยเอาทานอีกเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
ค่ะ
คุณสกลสมบูรณ์วิทย์จากสุพรรณบุรี สองพัน บาทค่ะ
หมดยังคะ
ค่ะหมดแล้วค่ะอันนี้
อันนี้พี่พรหมฤดีนะ
เปรมฤดี
คุณเปรมฤดีณพัทลุง
ค่ะ ค่ะ
ขออภัยนะคะ
อ่า
จังหวัดระเอ้า
ภาษา อ่านยากนิดนึง
ค่ะเปรมคุณเปรมฤดีณพัทลุงระยองห้าร้อยบาท
ค่ะ
เจ๊
เจ๊แกรบ
เจ๊แกรบหนึ่งพันบาท
ลุงหมึก
ลุงหมึก
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัวเก่งมากค่ะแม่น้อย ปลาเค็มหนึ่งลังขอบคุณมากค่ะ
จากระยอง อ่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะนะคะ
มีปลาเค็มละ
เราก็ขอบคุณปลาเค็มนี่เราได้บ่อย
ค่ะ
อ่าจน
แล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะแม่น้อยนะ
จำได้ไหมเราอยู่ลำตะคอง
ค่ะ
เราก็จะมี
จำได้
อ่ามาม่า มาม่าก๋วยเตี๋ยว ไข่ต้มต้มไข่ทอดไข่ไข่ทอดมีวันหนึ่งเราบอกว่าเฮ้ยเราจะขาดแคลเซียมนะเราคนอีสานแล้วปลาเค็มก็มาเป็นรถเลยค่ะต้องขอบคุณมากนะคะ
ปลาเค็ม <laughs> ก็มานะคะต้องขอบคุณมาก
เราไม่ไม่ขาดไอโอดีนแล้วนะ
เนี่ยค่ะ ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่อย่างเดียวดาย
ค่ะ ค่ะพี่น้องเรา
ทุกคนมองเราอยู่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่มองเราอยู่ มาร่วมกับเรานะคะคืนวันเสาร์
ค่ะ
อาจารย์สมบูรณ์ได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ
ตั้งตั้งแต่พรุ่งนี้ละมาเลยเก็บของมานอนเลยวันศุกร์
เออใช่มัน มารอมารอเลย
อ่ามารอมาจองพื้นที่ได้เลย
จะได้ จะได้มาทำความรู้จักกันก่อนนะฮะว่า
ใช่
เรามีรำหน้าเวทีนะเรามีทานข้าวกันตรงนี้ตรงนั้นนะคะ
อืม อ่า ค่ะ
ห้องน้ำเราอยู่ตรงไหน
ถูกต้อง
คือเรามาก่อนเราก็ชินสถานที่ก่อนนะคะ
เมื่อสักครู่นี้น้องตอง
ว่ายังไงคะ
พี่พี่นั่งคุยกับเขา นั่งรถตู้มาคนเดียวมาจากประจวบ
โอ้โห
ผู้หญิงตัวผอมๆวันนี้เมื่อสักครู่นี้ก่อนขึ้นเวที
วันนี้เหรอคะ นั่งมาจากประจวบเหรอคะวันนี้ปัดโธ
มาจากประจวบ มาเพื่อจะเอาเงินมาบริจาค
ค่ะ
บอกอยู่ที่บ้านอึดอัด เพราะมีหลายก๊กหลายเหล่ามาถึงวันนี้
<laughs> ใช่ใช่
ก๊กไหนก็ไม่สนหรอกพี่พรุ่งนี้หนูจะไปเก็บเสื้อผ้าแล้วจะมานอนกับพี่
โอ้โห
ตัวนิดเดียว น่าสงสารมากบริจาคเสร็จกลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
ค่ะ โอ้โห กลับประจวบเลยนะคะพรุ่งนี้ก็นั่งจากประจวบมาพรุ่งนี้ล็อกตัวไม่ให้กลับ
กลับประจวบพรุ่งนี้มาใหม่ ใช่ อ่าไม่ให้กลับแล้วบอก
ไม่ให้นอนกับเราเลย
ไปเก็บเสื้อผ้าวันนี้จะมานอนกับเราเอาต้องตบมือให้เธอด้วยค่ะ
ใช่ อ่า ตบโตตบมือรับเลย และเมื่อคืนพี่น้อย
ค่ะ
มีคุณลุงคนหนึ่งพอดีหนูเอ่อออกไปทานก๋วยเตี๋ยว
อ่า
พอดีเสร็จจากงานก็เลยออกไปทานก๋วยเตี๋ยวก็เลยไปพบคุณลุงระหว่างจะกลับพอดีก็บอกหาทางออกไม่เจอ อ่าถามไปถามมาก็เลยทราบความว่าเหมือนกันนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ดูอยู่ที่บ้านมันไม่สะใจแกบอกต้องไปให้กำลังใจพี่น้องที่อยู่ที่นู่นที่สนามหลวง
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
แกก็นั่งรถมาเลยค่ะลุงพจน์ค่ะ
ค่ะ
จากงามวงวานขอขอบคุณลุงพจน์มากเลยค่ะ
อืม
แก่แล้วนะคะ
ข่าวล่ามาเร็ว
เท่าไหร่อะไรคะ
พี่น้องโคราชโทรเข้ามา
ว่า
ยายเมาเขาจะเรียกเราว่ายายเมาเพราะเราทำวิทยุเราได้ชื่อว่ายายเมา
ตื่นเต้นจังเลย <laughs> ไม่ใช่แก่นะคะ
อ่าไม่ไม่แก่ยังไม่กินหมากด้วย
ค่ะ จ้า
หัวไม่ฟูไม่หยิกด้วย
อ่าสวยอยู่
ยายเมา ยายเมา
จ้า
พวกผมบอกแล้วเตรียมพร้อมวันเสาร์
จ้า
ขนเสื้อผ้าสองสามชุด
อืม
งานนี่ม่วนเดี๋ยวจบเด้อว่ะ
ครับผม
คนโคราชนะคะขอบคุณมากวันเสาร์เจอกันค่ะพี่น้องโคราชอ่า
ยินดีต้อนรับค่ะเรารออยู่ค่ะ
ค่ะ จะมาแล้วนะจังหวัดไหนจะมาอีกบอกเรามา
ใช่
นะคะ
คือที่อุ๊บไว้ก็มีนะแม่น้อย
อ่ามีการอุบด้วยเหรอไม่ต้องอุบบอกเขาเลย
อ่ามี เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเจอเลย
เขาจะได้รู้
เป็นเป็นเหมือนแบบแอบแอบไว้
โอ้ยไม่ต้องแอบงานนี้เขาไม่แอบกันแล้วเปิดเลย
ซุ่มกำลัง เปิดเลยไหม
เปิดเลย
ไม่เอาอ่ะหนูไม่มีคำสั่งให้เปิด
โอ้ยของของพี่เปิดหมดบอกงานนี้
<laughs> เออ
งานนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะอุบอิบแล้ว
ใช่ไหมคะ
มันต้องเปิดหน้าชกนี่เมื่อเขาชกมาแล้วเราจะเอาไว้ทำไมใช่ไหมคะ
อารมณ์เริ่มแล้วเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
แม้เราอ่านหนังสือมันชกเรานี่หว่าเอ็
ใจเย นๆใจเย็นๆโอ้ย
อ ชกไหมพี่น้องจะชกไหม วันเสาร์
โอ้โห
มีเพื่อนโทรเรียกเพื่อนมีครอบครัวโทรเรียกครอบครัว
อืม อืมของขึ้น
มาปาร์ตี้สนามหลวง
แมน
อ่าเราต้องปาร์ตี้กันที่สนามหลวงโทรเรียก
เออ ค่ะ โทรเรียกเลยนะคะ
ใครใครไม่มีค่าโทรมาบอกต๋อง
อุ้ย
เดี๋ยวน้องต๋องจัดการให้
อ่าได้ค่ะได้
อ่า
รับได้ถ้าโทรชวนเพื่อนนะ
อ่าถูกต้อง
เออหนูเติมให้
เติมให้เลย
อ่า <laughs> หนู
ต๋องไม่พอมาเอากับพี่น้อยได้อีก
หนูต้องมองหนูต้องมองไปทาง
เพราะอะไร
<laughs> ผู้มีอุปการะคุณ
เพราะว่า
หนูรับไปแล้ว
เราเราจะทำงานเพื่อชาติเราอย่าเสียดายพริกกับเกลือ
ค่ะ อะ อะไรคะ
อะไรเอออ่านไม่ออกไกล
แม่น้อยสายตายาวๆอ่านให้หนูหน่อย
ไม่ยาวค่ะไม่ยาวมันมืด
เออช่วยเถิบมาให้หนูหน่อย
เอามาหน้าเวทีหน่อยค่ะเดี๋ยวจะอ่านให้
เออเชิญ
อ่าพี่น้องจากจังหวัดไหนมาแล้วก็ชูป้ายด้วย
เชิญอะไร ชูป้ายเลยนะคะกลุ่มไหนคะอันนี้
เอ๊ะ โอ้โห เดินเดิน
เชิญพันธมิตรหรือเปล่าคะพทมพันธมิตรนะ
เชิญพันธมิตรทั่วทั้งประเทศ
เชิญพันธมิตรทั้งประเทศไทย
สิบแปดพฤษภาคม
พอ
ห้าหกเสาร์นี้พบกันที่สนามหลวง
ชูป้ายหน่อยค่ะหัน
คน คนที่ถือมาเขาเรียกว่าพี่ร่วมท้อง
พี่พี่หันป้ายไปทางกล้องด้วย
อ้าวหันกลับหันกลับ
กล้องช่วยโพสให้หน่อย
หากล้องกล้องโค้ดหน่อยเร็วกล้องกล้องโค้ดเร็ว
เนี่ยเออเรา อ่าเราเราไม่ได้เราไม่ได้
อ่า
นะเราอ่านตามป้ายเลยเมื่อกี้
มาจากศรีสะเกษค่ะ
ค่ะ
พี่ร่วมอุทธร้
โอ ยดีใจเด้เห็นพี่น้องมาหลาย
เขาบอกว่าเห็นน้องมันอยู่สองเดือนแล้วปกติอยู่ศรีเกตอยู่กันทันรักเขาก็ดูแลเรามาตลอดเขาตามตลอด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ พอแล้วค่ะพี่โอเคละ
อ่าอยู่เขาอยู่ห่างๆอ่า
พี่พี่น้องพันธมิตรคงรู้หมดแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ป่านนี้คงพับเสื้ออยู่อะหนูว่า
พี่ได้ยินเสียงนกหวีดนี่นะ
ได้ยินได้ยินแต่
ใช่ไหมเสียงปี๊ดยาวเลย
เป่าครั้งเดียวครับอ่าเป่าครั้งเดียวจบ
เอ้าเป่าแล้วใช่ไหมคะ
เป่าแล้ว
เออ
เออ
นึกว่านกหวีดตำรวจจราจรเอาไปหมดโอ้ยังอยู่อยู่
ยังอยู่ยังอยู่ก็พี่เขาให้มาเขาบอกเป่าสักทีพี่
เออ อ๋อ อ๋อเขาให้คืน
คุณพี่ตำรวจเขาเอามาให้เลยเขาบอก
อืมค่ะ
เป่าสักที
ค่ะ
เออเขาก็เชียร์เราอยู่นะ
อ๋อ เขาก็เชียร์เราใช่ไหม
ขอบคุณพี่ตำรวจนะคะที่เอานกหวีดมาให้
อ่าขอบคุณนะคะ เอานกหวีดมาคืนใช่ไหม
ใช่ขอบคุณมากเลย
กี่ตัวนกหวีดกี่อัน
รู้สึกมีอยู่
เอ้าถ้ามีถ้ามีลองเป่าให้ฟังดังๆอีกทีนึงค่ะ
ไม่รู้ได้ยินอันเดียว
คืนตำรวจไปแล้วโอ้โหทำไมคืนเร็วจังเลย
คืนไปแล้ว เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตำรวจเป่าให้
อ่าเดี๋ยวให้ตำรวจเป่าให้ก็แล้วกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวพี่เขาเป่าให้
ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันอันนี้นกหวีดนกหวีดตัวเล็กขอเป็นนกหวีดตัวใหญ่เอาเป็นว่าวันเสาร์นะคะเราเจอกันจริงๆแล้วอยากเจอ
นกหวีดตัวเล็ก ที่ท้องสนามหลวง
อยากเจอวันศุกร์
เนอะใช่
ตอนเย็นๆแดดร่มลมตก
จะได้ทำความรู้จักกันก่อน
ใช่
นะคะ
นะคะ
ทักทายกินข้าวกินปลาส้มตอกส้มตำกินกันไปก่อน
อืม ไม่จะได้เดินดูว่าพี่น้องตัวเองอยู่เต็นท์ไหนเต็นท์ไหนใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ใช่
จะได้วันเสาร์จะได้
อ่า
ถูกไง
ถ้าใครไม่รู้จะไปที่ไหนมานอนกับน้องต๋องได้
อ้าว
ยังว่างเยอะเลยค่ะ
อ๋อแล้วไปที่นอนที่นอน
อ่า ที่นอนที่นอน
อ่าที่นอนว่างเยอะ
เออ
ค่ะ
ก็นอนใกล้ๆกัน
ค่ะ ก็พวกเราสามารถอยู่ร่วมกันได้หมด
<laughs> เออ ใช่
ด้านซ้ายคือสภาเกษตรกรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สมาพันธ์เกษตรกรไทยด้านขวาคือพลังธรรมาธิปไตยหรือพี่น้องสหาย
ด้านขวา แต่ตอนนี้มันกลืนกันไปหมดแล้วนะพี่น้อง
มันกลืนไปแล้วไม่รู้ใครมันใคร
<laughs> แยกไม่ออกก็คือเราไม่ต้องการแยกอยู่แล้ว
ถูกต้อง
อ่าเราต้องการกลืนกันเลยนะคะเพราะจริงๆเนี่ยหนูก็ชอบแบบเนี่ยค่ะนอนกลางเดินกลางสนาม
ค่ะ อ่า ทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่า
จ้า จ้า
แล้วเพื่อนข้าราชการที่สัญญากันไว้มีทั้งเขียวแล้วก็สีกากีอ่ะบอกว่าเฮ้ยถ้าวันหยุดจะไปด้วยนายไม่ต้องกลัว
จ้า
นายลุยไปก่อนเดี๋ยวเราตาม
ค่ะ
วันศุกร์ตอนเย็นนัดเจอกันที่สนามหลวงนะคะเพื่อนๆที่โทร้นัดกันไว้
โอ เอาตบมือต้อนรับเพื่อนพี่น้อยหน่อย
อ้าวตบมือต้อนรับเพื่อนค่ะ
ที่ที่นัดกันไว้แล้ว
นัดกันไว้แล้วมานะคะไม่
อ่า นัดแล้วนะ
เออไม่ต้องมาในเครื่องแบบมานอกเครื่องแบบ
ใช่ใช่ใช่
อ่าบางคนบอกว่า
ไม่เป็นไรใส่เครื่องแบบก็ได้
เฮ้ยเราจะ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเจ้านายที่บ้านมันรู้ <laughs> มันจะโดน
<laughs> ไม่เป็นไรมั้งเขาเลือก
ก็ให้นอกเครื่องแบบ
เขาเลือกข้างกันแล้วนะพี่
เออเขาเข้ามานอกเครื่องแบบให้เข้ามาเถอะ
เขา เออ
เพราะว่ามันมีผลบางคนเนาะ
จ้ะ
เราก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร เราเป็นแบบเขาเรียกเอ่อเสรีใต้ดิน
อ่าค่ะ
กลุ่มกลุ่มเสรีใต้ดินตอนนี้ค่ะจะได้เวลาที่เราจะร่วมกันร้องเพลงเป็นธรรมเนียมของเรา
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันร้องเพลง
กรุณา
พลัง
ลุกขึ้นยืนค่ะ
ค่ะเพลงพลังธรรมาธิปไตยแล้วก็เพลง
พลังประชาชนค่ะ
พลัง ใช่ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะค่ะ
เชิญแล้วค่ะนักร้อง
เข้าหรือยังก็ไม่รู้เนาะ
ขึ้นเลยนะคะ